ความท้าทายอีกขั้นของประเทศไทยในการพัฒนาเทคโนโลยี AI คือการพัฒนาบุคลากรด้าน AI ซึ่งเป็นหนึ่งใน 5 กลยุทธ์สำคัญในการพัฒนาระบบนิเวศ AI ของประเทศ ที่ประกอบไปด้วยกฎระเบียบโครงสร้างพื้นฐานการวิจัยและพัฒนา รวมไปถึงการนำไปใช้เพื่อสร้างสตาร์ทอัพ เนคเทค ได้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวแผนพัฒนา AI ที่ได้มีการร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการผลักดันให้ประเทศไทยสามารถพัฒนา AI ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ให้สามารถขับเคลื่อนประเทศต่อไปในอนาคต โดยใช้แผนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้าน AI ที่อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของ เนคเทค การที่ประเทศไทยจะมีขีดความสามารถด้านการแข่งขัน สิ่งที่สำคัญคือต้องสร้างความรู้พื้นฐานด้าน AI อย่างเข้มข้น และพัฒนาบุคลากรด้าน AI ให้มีจำนวนที่มากขึ้น ตอบโจทย์ความต้องการและการพัฒนาของประเทศ โดยในปัจจุบันมีความต้องการบุคลากร AI ตั้งแต่ซอฟต์แวร์ไปจนถึงนักวิเคราะห์ข้อมูล ตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปี 2567 กว่า 38,000 คน แต่ระดับความพร้อมของไทยในขณะนี้สามารถผลิตบุคลากรด้าน AI ได้เพียง 15,000 คนเท่านั้น จากแผนการพัฒนาบุคลากรด้าน AI ของ เนคเทค สามารถแบ่งเป้าหมายการพัฒนาบุคลากรได้เป็น 3 ระดับ 1. AI Professional กลุ่มวิชาชีพนักวิจัยพัฒนา AI ที่จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีโทเอกทางด้านสาขา AI มาโดยตรง กลุ่มนี้ถือเป็น Talent โดยทาง เนคเทค อยากจะผลิตคนกลุ่มนี้ให้ได้ไม่น้อยกว่า 300 คนต่อปี นับเป็นกลุ่มที่มีความเป็นไปได้ เพราะว่าในปัจจุบันมีหลายมหาวิทยาลัยที่เปิดคอร์สสอน AI โดยตรง และมี sandbox ของทางกระทรวงอว ที่ทำให้การพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายยิ่งขึ้น ระดับที่ 2 AI Engineer กลุ่มที่ผ่านการอบรมโดยการเรียนในหลักสูตรระยะสั้น Short Course ในเวลาไม่เกิน 1 ปี แต่เรียนอย่างเข้มข้นทำให้สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นมืออาชีพด้าน AI ได้ โดยในกลุ่มนี้ เนคเทค อยากจะผลิตให้ได้ 1,200 คนต่อปี ซึ่งทาง เนคเทค เองเตรียมที่จะขับเคลื่อนและสร้างความเชื่อมั่นต่อองค์กรและบริษัทต่างๆ ในการรับวิศวกร AI ที่ผ่านคอร์สการฝึกอบรมเข้าสู่บริษัท ระดับที่ 3 AI Beginner กลุ่มคนทั่วไปในอาชีพต่างๆ ที่มีทักษะ AI ในระดับพื้นฐาน ที่สามารถใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีสร้าง AI แบบง่ายๆขึ้นมาได้ โดยผ่านการฝึกอบรมแบบระยะสั้น หรือการเรียนรู้คอร์สออนไลน์ โดย เนคเทค มีเป้าหมายผลิตที่ 12,000 คนต่อปี จากแผนการทำงานนี้ เนคเทค มีสิ่งที่ต้องทำต่อ คือการสร้างความตระหนักในเรื่อง AI สร้างระบบการรับรองหลักสูตรในระยะสั้น มีการจัดมาตรการส่งเสริมจากการเรียนการสอนทั้งแบบที่มีปริญญารองรับ และแบบที่ไม่มีใบปริญญารองรับ เนคเทค ถือเป็นหนึ่งในหน่วยงานพันธมิตรสำคัญของ KBTG ร่วมมือกับ MIT Media Lab ในการร่วมมือกันสร้างความรู้ความเข้าใจในการนำ AI ไปใช้งาน ให้เกิดขึ้นในวงกว้างของประเทศไทย เพื่อให้คนสามารถอยู่ร่วมกับ AI และใช้งาน AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพ